ครับสวัสดี ทุกท่านนะมากับ Wolf Ch TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม Heroes and Generals กันนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ทุกคนมักรู้ว่าเป็นเกมที่ยากนะฮะ มันไม่ยากนะเกิดอะไร แล้วก็ตาดีด้วย เกม เอ สี่ทหารกับความเนียนฮะ วันนี้เราก็ต้องมีที่ต้องยึดตรงนี้ซึ่งตอนแรกยึดได้แล้ว โอ้ เพื่อนใช้ระเบิด ช่วยอะไรได้นะ ว่าหนังนั้น เพื่อนฉันจะเอาไปกิน ตายด้วย ไม่ใจยังไง เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าง่ายเล่นเป็นเท่านั้นแหละ ถ้าเล่นเป็นก็ไม่ตายถ้าเล่นไม่เป็นก็ตายนะฮะ โอ้โอ้ โอ้เย้เย้ ถ้าเกิดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะเพราะช่วงนี้ไม่สบาย เอออะไรเวลาจะแคสเกมต้องให้สบายก่อนนะฮะ เพิ่ม ที่แบบ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ โหลดได้นะเป็นเกมที่ ฟรีทูบูม จีนนะฮะก็เป็นเกมนานแล้วแต่เขาอัปเดตไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงลดราคานะฮะก็รีบเข้ามากัน ใครเติมเป็นก็เติมไปมันเติมไม่เป็นเออ คือถ้าเกิดคนเล่นนานๆอ่ะคนจะมีนั้นจะมีปืนกลใช้ แล้วถามว่าปืนกลมีดีอะไรคำตอบก็คือมันยิงเร็วนะฮะพอมันยิงเร็วแล้วมันมีอะไร เออมันก็ใครเอ้ยมันก็อยู่ตรงข้างไงที่พูดอะไรไปไม่รู้ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ไม่สบายเออ ความจริงนะผมมี ไอ ดีเก่านะฮะเป็น ไอ ดีที่เล่น Super Test ใช่ฮะเป็น ไอ ดีที่เล่น Super Test ไป แล้วก็ปรับ ปรับ แค่จับโจได้ เอ๊ะ จบจบจบ โอเคฮะเกิดใหม่ ไอดีเก่าผมนี่เล่นไปไกลมากไกลจนแบบมีปืนกลใช้นะ ว่าได้ปืนกลมาแม่งใช้ไม่เป็นเออ ตามจริงใช้เป็นนะแต่ผมดันไปใช้ในอีกโหมดนึงไม่ใช่โหมดสำหรับ อันนี้ฮะเพราะว่าโหมดเนี้ยตรงเนี้ยมีทั้งหมดสี่โหมด อ่าฮะใครที่เล่นมานานแล้วก็ ก็เอาไปเล่นในโหมดเซาซึ่งมันไม่ด่านใหญ่ ผมก็ไม่รู้เรื่อง นึกว่ามันจะยิงแล้วมันยิงโดนมันยำมากๆที่ไหนได้ยิงไม่โดนสักนัดเลย ต้องมายิงแบบระยะประชิดอย่างนี้โอ้โอ้ยเออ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 เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว มันมีใครดูเลย เออพระเจ้า มาแล้วเย้ เย้ เอาบาระเย่ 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 โอ้มีขี้เกือบเท่ กะว่าจะแบบคิวแบบสามสิบตัวรวดโอ้โหที่ไหนได้โจ๊กอย่างเดียวเอ้ยที่สองเซิร์ฟ สุดยอด ไปแล้วจักรยานนี้ใช้แต่ผมไม่ใช้เดินเอาใหญ่กว่า อืมทดสอบอร่อยนะเรียกว่าเพิ่งหยิบมากินเลย ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าวันจันทร์เป็นวันหยุดนะฮะ ผมก็รู้นะเพื่อนผมที่อยู่ในโรงเรียนก็รู้กันแล้วนะไม่รู้ผมจะพูดไปทำไมอะ ถ้าจักรยานเจ๋งๆไหมผมใช้นะผมไม่ยอมขี่จักรยานเจ๋งๆ งำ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 ร้อยกันผมจะลงอีกนะฮะโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ฝืนด้วย ปาด ไม่เอาฮะผมจะไม่ได้ระเบิดแล้วฮะเปลือง ระเบิดมีอยู่ไม่กี่ลูกเองนะเพราะว่าผมใช้เล่นนะฮะ ดูเวลาก่อน โอเค ตอนนี้เวลาอยู่ที่ห้านาทีก็พอแคสได้ถ้าเสียงเบาไปก็ไม่ต้องนะ ปรับนะ โอ้ยรุ่น แล้ว เออ วิ่งโอ้ยหนู ไป ลูกไปเออ โอเคฮะ ไปต่อฮะ เออหรือไปใครที่จะอยากจะเล่นเกมนี้เอ่อก็เล่นง่ายๆฮะเข้ามานะฮะคือคุณโหลดเกมเสร็จแล้วใช่ไหมฮะแต่เกมอาจจะใช้พื้นที่เยอะเท่ากับ Team Fortress ทูนะฮะ ไม่ใช่ว่าเยอะเท่ากันนะฮะเกือบเกือบเท่ากันเลยเพราะเกมนี้เป็นเกมระดับฟอร์มยักษ์นะฮะ ถ้าเราจะฟอร์มยักษ์ดูจากกราฟิกก็รู้เลยนะอันนี้ผมใช้ระดับ medium เลยนะเนี่ย เพื่อนเพื่อนทำไมนายเป็นแบบนั้นเหรอฉันเป็นลูกอีก ช่วยนายเอง โอ้ฉันจะช่วยนายเอง ไอ โหมดนี้เป็นโหมดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องได้เปรียบนะซึ่งผมเนี่ย เคยเล่นแล้วได้เปรียบมากๆเพราะว่าช่วงนั้นผมเก่งนะเก่งด้วยนะ เก่งมากๆเลยฮะเก่งแบบกากนะฮะอู้ เสื้อผมนั้นเป็นเน้นสีโทนเขียวเพื่อไว้เนียนในทุ่งหญ้า แต่ในโหมดนี้ไม่น่าจะได้ผลนะ เนี่ยมันจะเนียนกับพวกเนี้ย เออเนี่ยมันจะเนียนเนียนอยู่เสื้อผมสีเขียวจั๊วเลย แพ้ไปเถอะ แพ้ไป จบแมตช์แล้วผมจะปิดคลิปนะฮะเพราะคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายยาวมาก ไปเลยโอเคฮะ เกมนี้ก็มีการโหวตดาวให้สำหรับการ battle ครั้งนี้นะฮะผมจะให้แค่ ผมคิวไปทั้งหมด สี่หรือหกหรือแปดนี่เลยฮะผมจะให้แค่ สามดาวพอ